คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการ ใช้งานซอฟต์แวร์ควบคุมนะครับระบบ smartnetcom นะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือว่าให้เราเข้าไปที่ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า smartnetcom นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราเลยครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปในส่วนของเมนู Support นะครับ แล้วก็ เมนูย่อยนะครับ คู่มือการติดตั้ง Driver และซอฟต์แวร์นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ให้เลือกระบบปฏิบัติการนะครับ ให้ตรงกับ host ของท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใช้ Windows สิบ นะครับ ก็คลิกเข้ามาที่ Windows สิบ นะครับ แล้วก็ ในนี้นะครับ เราก็จะมีวิธีการติดตั้ง Windows นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ก็สามารถดูแล้วก็ ทำตามได้นะครับสำหรับซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์จำเป็นที่ต้องใช้นะครับ ก็มันจะอยู่ที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากกดแล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้า OneDrive นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกต่อที่ Driver นะครับ เราก็จะเห็นโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่า Smart Control ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถคลิกขวาแล้วก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องอวิธีการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็ให้ดูจากคู่มือนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งต่างๆนะครับ เริ่มเริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะขอพูดกับกับ ซอฟต์แวร์ตัวแรกนะครับ ซอฟต์แวร์ Smart Control นะครับ ซอฟต์แวร์ Smart Control เนี่ยนะครับ ก็มีไว้ใช้สำหรับ เอาไว้ควบคุมเครื่องตัว ที แปดร้อย นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Smart Control ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าแรกที่เราจะเห็นนะครับ ก็คือหน้าเมนู Server Information นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเอาไว้บอกพวกสถานะต่างๆ ของเครื่อง host นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู นะครับ Memory นะฮะหรือว่า ไดรฟ์ C นะครับ ถูกใช้งานไปเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเมนูที่จำเป็นนะครับก็คือ User Management นะครับ เมนูนี้นะครับไว้ใช้สำหรับสร้าง User นะครับให้เครื่อง ที แปดร้อย เนี่ยล็อกอินเข้ามาใช้นะครับ นะจะเห็นอยู่ว่าเนี่ยหน้านี้นะครับผมสร้างไว้ทั้งหมด สิบ User นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมมี ที แปดร้อย จำนวน สิบ เครื่องเนี่ยนะครับแต่ละเครื่องก็จะล็อกอินนะครับตาม ชื่อ User นะครับที่ผมกำหนดนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการที่จะเราจะสร้าง User ใหม่นะครับ ก็ให้มากด New ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้น Username ตรงนี้นะครับ ผมก็ตั้ง Username ไปเลย สมมุติว่าผมจะตั้งเป็น เอส เอ็น ซี นะครับ เอส เอ็น ซี User หนึ่ง นะครับ Password ผมก็ให้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เราก็ต้อง confirm password ตรงนี้ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในกรณีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างทีเดียวนะครับ หลาย user ก็ให้มาติ๊กตรง create multiple user ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะสร้างสัก ห้าสิบ user นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะรันให้นะครับ ตั้งแต่ เอส เอ็น ซี user หนึ่ง จนถึง เอส เอ็น ซี user ห้าสิบ นะครับ นะครับ แต่ว่าชุด user ห้าสิบ ห้าสิบ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น password เดียวกันนะฮะ โอเคนะครับ ผมขอติ๊ก create multiple user ออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ลองกดโอเคนะครับ จะเขียนว่ามันจะขึ้นว่า execute result นะครับ succeed ก็คือว่าสร้าง user สำเร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมก็สามารถที่จะ delete นะครับ เปลี่ยน password หรือว่าจะเข้าไป edit มันได้นะครับ เหมือนกัน ต่อมานะครับ ผมขอข้ามมาที่ตัวเมนู smartnetcom นะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูนี้เอาไว้ใช้ควบคุมนะครับ เครื่อง ที แปดร้อย ทั้งหมดนะครับ เราสามารถสแกนนะครับ สแกนหาเครื่อง ที แปดร้อย นะครับ ที่อยู่ใน network นะครับ ก็วิธีการใช้งานก็คือกด scan setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่า ไอ พี นะครับ ว่าต้องการให้วิ่งหาตั้งแต่ ไอ พี ไหนจนถึง ไอ พี ไหนนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ เมื่อสแกน setting เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราลองกดสแกนดูนะครับ เห็นไหมฮะว่าตรงนี้มันจะขึ้น scanning นะครับ ก็รอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังวิ่งหาเครื่อง ที แปดร้อย นะครับ ที่อยู่ใน network ของเรานะครับนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับที่ผมเนี่ยมี ที แปดร้อย ทั้งหมด สอง เครื่องนะครับ ก็คือเครื่องแรกก็คือ เอส ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เครื่องที่ผมสร้างไว้นะครับในคลิปก่อนนะครับ กับอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเครื่องที่อยู่ในออฟฟิศเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับตัวถัดมานะครับ ก็คือผมจะสามารถสั่งปิดเครื่องนะครับ สั่งเปิดเครื่อง หรือว่าแม้กระทั่งสั่ง reboot ได้นะครับ ในกรณีที่ทางลูกค้านะครับมีเครื่องจำนวนมากนะครับ ก็สามารถสั่งเปิดสั่งปิดทีเดียวทีเดียวพร้อมกันได้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นส่วนของการรีโมทคอนโทรลเข้าไปที่เครื่องนะครับ ผมสามารถรีโมทเข้าไป config นะครับ นี่จะเห็นนะว่าผมรีโมทเข้าไปได้นะครับ ผมจะลอง disconnect ออกมาให้เห็นนะครับ ว่าเครื่องนี้คือเครื่อง ที แปดร้อย เห็นไหมครับ คือผมสามารถ disconnect ออกมา fix ค่าต่างๆนะครับ ในกรณีที่กล่องมีปัญหานะครับ หรือต้องการจะ setup อะไรบางอย่างนะครับ พอผมตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็กด connect นะครับ ถัดมานะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ดูตรงนี้นะครับสำคัญมากก็คือว่าปุ่ม connection setting นะครับ คืออย่างคลิปก่อนนะครับที่ผมทำให้ดูก็คือว่ามันเป็นการสร้าง connection นะครับ ในใส่เครื่อง ที แปดร้อย นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามีหลายเครื่องล่ะนะครับ แทนที่เราจะต้องมานั่งสร้าง connection หลายเครื่องเนี่ยนะครับ เราก็สามารถสร้างผ่านเมนู connection setting ตรงนี้ได้นะครับ พอกดเข้ามาเห็นไหมครับ ก็คือว่ามันจะขึ้นเครื่อง ที แปดร้อย นะครับ สมมุติว่าผมติ๊กนะครับทั้ง สอง เครื่องนะครับ ผมติ๊กตรงนี้นะเรียกทั้ง สอง เครื่องเลย พอกด connection setting นะครับมันก็จะขึ้นนะครับสองเครื่องเลย เราสามารถเซตทีเดียวนะครับ Server ไอ พี คืออะไรนะครับ ตั้งชื่อ connect name นะครับ user name นะครับจะใส่แยกกันนะครับ user ศูนย์หนึ่งนะครับ เอ ที ศูนย์หนึ่ง ก็อาจจะใช้อีก user หนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ พอเรากรอกข้อมูลทุกอย่างครบแล้วนะครับ ก็ให้กด confirm นะครับ กล่องมันก็จะ reboot ตัวเองหนึ่งครั้งนะครับ พอ reboot เสร็จนะครับ มันก็จะได้ connection นี้นะครับที่เราทำการสร้างไปนะครับ ก็สำหรับเมนู Smart Control นะครับ ตัวที่ใช้บ่อยๆ ก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัว Multipoint Manager นะครับ โอเค ขอบคุณครับ